เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละ หวานหมูชะมัดญาติเลย ฉันนี่ละสุดยอด ฉันนี่ละเจ๋งสุดๆ เพราะแบบนี้ไงถึงได้ยินดีรับคำท้าจากทุกคนและทุกเวลา
พูดซะดูดีชนะ ทั้งที่อันดับโลกอยู่ตั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
เออเสียมารยาท เพราะการแข่งในวันเนี้ย ทำให้อันดับฉันเลื่อนขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแล้วจ้า
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะเอาไว้ให้ขึ้นไปถึงเลขสองหลักสักก่อนเถอะค่อยคุยนะยะ
คนไม่ติดอันดับอย่างรูโน่ไม่มีสิทธิ์มาพูดหรอกนะ
หน่อยว่ายังไงนะโอ้ อันดับโลกเลื่อนขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเชียว wonderful จริงๆสมกับที่เป็น darling ของจูลี่เลยนะคะ จื้อจื้อ
เย้ย อุ้ยใครเป็น darling ของเธอกันเลยยะเฮ้ยจริงๆเลยตายสิ
ฮะ ประสาทหรือเปล่าเนี่ย I love you I love you my
ถ้าพูดถึงอันดับโลกแล้วคนที่ยังอยู่ในระดับ top เสมอมาก็มีแต่คุณชุนนี่แหละครับ
เออ เออ
จะว่าไปแล้ว ดูเหมือนว่าวันนี้ชุนคุงก็ไม่ได้ออนไลน์อีกแล้วนะจ๊ะ
เชอะ พอได้เป็นแชมป์โลกแล้ว ถึงกับไม่ยอมลดตัวลงมาแชทกับพวกอันดับต่ำๆอย่างเราเลยเหรอเนี่ยให้ตายสิ น่ารังเกียจชะมัดเลยหมอเนี่ย
ช้าก่อนนาก้า
หลีกไปซะดีกว่า
ทำไมเจ้าถึงอยากได้พลังถึงขนาดนั้น ยิ่งได้รับพลังมากมายเท่าไหร่ ก็จะเป็นภัยแก่ตนเท่านั้นล่ะ
โอปาก พวกเจ้าจะเข้าใจความรู้สึกของเผ่าพันธุ์สีขาวผู้ไร้พลังอย่างเราได้ยังไงกัน
นี่เจ้า มีเรื่องอะไรกับมนุษย์ที่ชื่อมิฮาเอลคนนั้นเหรอเจ้าได้อะไรมาจากหมอนั่นกันแน่
<laughs> รู้หรือเปล่าว่านี่มันคืออะไรอ่ะ
ฮะ นี่ อะไรเนี่ย
ลาก่อน
หายไปแล้ว
ฮะ
กำลังรออยู่เชียวอ่ะ
ไม่รู้จักเขตซะมั่งเลยนะพี่น้องคู่เนี่ย
นี่ไม่ต้องพูดมากเลยคราวนี้แหละฉันจะขยี้นายให้เละไปเลยใครดู
ไปดูฮะ
อืม
ฟิล
ฟิล open แล้วนะ BAKUGAN ชูด Pop out
โอ้ อะอะไรเนี่ยคราวนี้เป็นพวกทาสความมืดงั้นเหรอ
รู้จักชื่อดาร์กออนชูจิมา นั่นแหละคือตัวฉันเอง
อะไรของนายอ่ะ ชื่อไม่เห็นเหมือนเมื่อวันก่อนเลย
เมื่อวันก่อนคือเมื่อวันก่อนเซ่ เดี๋ยวพูดเรื่องจูจีจุกจิกได้ไหม
ฮะ จะยังไงก็เถอะนะ ไม่ว่าจะเป็นซับเทอร่าหรือว่าจะเป็นดาร์กออนก็เข้ามาได้เลย BAKUGAN ซอด
หงา นี่นายคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอมาสู้กันเซ่
เอาหน่าอย่าเพิ่งใจร้อนสิอย่าเพิ่งใจร้อน
เจ้าขี้ขลาดเอ้ยถ้างั้นจะเริ่มบุกก่อนกันแล้วกันนะBAKUGAN ชูด ดาร์กออนสกอร์เปียน
เยอะ ระดับพลังของมันตั้งสามร้อยสามสิบเชียวเหรอ ซารัสของเรามีแค่สองร้อยแปดสิบเท่านั้นเอง แย่แล้วสิขืนเป็นแบบนี้ต้องเสร็จมันแน่ๆ เกการ์ด open ขนาดเพิ่มพลังด้วยเกตการ์ดแล้วก็ยังสู้ไม่ได้เหรอเนี่ย
ฮ่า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 โดนเล่นงานทั้งที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยน่าสมเพชจริงๆ
แหมมันก็ต้องมีพลาดกันมั่งเด้พี่
ฮะ ถึงแล้ว ในที่สุดข้าก็มาถึงที่ใจกลางของโลกแห่งนี้แล้ว อินฟินิตี้และไซเลน ถ้าได้ครอบครองพลังทั้งสองนี่แล้วก็ข้าจะกลายเป็น BAKUGAN ที่กล้าแกร่งที่สุดอย่างแน่นอน <laughs> พลังกำลัง พลังกำลังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆแล้วเยี่ยมมาก แต่ถ้าสามารถดูดกลืนพลังงานของ Infinity Core มาได้แล้วก็ ข้าจะต้อง ข้าจะต้อง เออเออเฮ้ยบ้านะพลังด้านลบของ Silent Core มันมีมากขนาดนี้เชียวเหรอ เดี๋ยวก็ควบคุมไว้ไม่อยู่แน่ อ้า มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะ
โย่ อะไรเนอะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ฮะ ทำไมโนวากับดาร์กออนถึง ฮะ ฮะ
อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ อะ อะไรกันเนี่ย การแข่งของเราไปตีกับ BAKUGAN field ของใครเข้างั้นเหรอแต่ว่าทำไมพลังมันถึงมากขนาดนี้ล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นภาพโฮโลแกรม โอ้ เมื่อกี้นี้มัน อะไรกันน่ะ
จะจัดการให้ม้วนเดียวจอดเลยลุยเลยดาร์กออนสกอร์เปียนจะอา
โอ้ยโอ้ย ถ้าได้ใจมากเกินไปก็ต้องเจ็บแบบนี้ละ Command Card Quartet Battle เอาเลย ดึง BAKUGAN ตู้อื่นของทั้งสองฝ่ายออกมาร่วมวงในศึกครั้งนี้ด้วย Ability Card ของเรา
เอ๊ะอะอะฮะอะอะ
นี่มัน การ์ดดราโกนอย ฮะ เจ้านั้นมันตัวที่เราได้เห็นเมื่อกี้นี้นี่นะ
พอสักทีเรียกสติคืนมา
เอ๊ะ อะไรอะ เสียงเมื่อกี้นี้ ฮะ หรือว่าจะ
รู้สึกตัวสิเทรนเนอร์ บอกนะ ตอนนี้เจ้าเราถูกพลังด้านลบของ Silent Core ครอบงำอยู่นะ
เจ้าตัวนั้นมันพูดได้ด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คง ช่วยไม่ได้แล้ว บูสเตดดราก้อน
ลูกพี่ครับ
โถ่เอ้ยแพ้แล้วอ่ะ
ว้าแพ้อีกแล้วอ่ะเนี่ย
โอ้โห
เมื่อกี้นี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ อะไรกันนะเจ้าตัวเนี่ย เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแท้ๆดันลงมือตามใจชอบแต่จะว่าไปแล้วเจ้าตัวนี้มันพูดออกมาด้วยนี่นะหรือว่า มันจะมีชีวิตนะ นี่ อะ นี่นายเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยฮะ แล้วนายมีชีวิตด้วยงั้นเหรอ มีชื่อว่าอะไรอ่ะ เออช่างเหอะ งั้นในเมื่อนายเป็นดราโกนอย ก็ชื่อว่าดราโก้แล้วกันนะแต่ว่ามันแปลกจริงๆแฮะ เพราะเรารู้สึกเหมือนได้ยินมันพูดจริงๆฮะแต่คงคิดไปเองมั้ง อ๋อจริงสิ ลองถามทุกคนดูดีกว่า
ฮ่าคุณดัน
เน่ ช่วยฟังฉันหน่อยนะมารุโจคือว่า วันนี้ตอนที่ฉันแข่ง BAKUGAN มันมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นน่ะ
เอ๊ะ ดันด้วยเหรอ
ทำไมหรอ ไปเจออะไรกันมาไงอ่ะ
ยังไงก็ลองดูวิดีโอแชทของทุกคนก่อนละกันนะคะ ได้
ฮะ ไม่ได้มีแต่เรา คนเดียวหรอกเหรอเนี่ย
慌ててドアを開けた先また決められた道歩く僕の影。雲が今日もまた雨を連れてきたんだ。傘の雫が弾ける。翼がもし生えたのならば空虹よりも高く見たいなかった夢の続きそれぞれのスピードで歌いながら。
ในขณะที่พวกเรากำลังตกใจกับการที่พวก BAKUGAN พูดได้ก็ได้พบกับชายสวมหน้ากากที่ชื่อแมสเคอเรด เจ้าหมอเนี่ยมันเป็นใครกันแน่นะ ตอนต่อไปชายผู้เรียกพายุ เอาละนะดราโก้ BAKUGAN ชุดสมบูรณ์แบบ จะแนะนำพื้นฐานการเล่นให้นะครับ พอขว้าง BAKUGAN ลงไปที่การ์ดมันจะเปลี่ยนร่างทันทีถ้าบนการ์ดมี BAKUGAN อยู่สองตัว battle ก็จะเริ่มขึ้นโดยจะตัดสินจากระดับพลังของ BAKUGAN ถ้าพลังมากกว่าก็ชนะคราวหน้าเรามาแข่งด้วยกันเถอะนะ